คุณผู้ชมค่ะสัปดาห์นี้นะคะเป็นวันว่างของโบอีกแล้วละค่ะแล้วว่างๆแบบนี้นะคะโบก็เลยรู้สึกว่าเหงาๆค่ะอยากจะหาเพื่อนเนี่ยมาเป็นเพื่อนคู่ใจบ้าง เพื่อนเป็นคนนี้ก็มีเยอะแล้วนะคะก็เลยอยากจะหาเพื่อนที่เป็นแบบว่าสุนัขหรือว่าน้องหมานี่แหละค่ะแต่ว่าโบไม่รู้ว่าโบควรจะต้องเลี้ยงน้องหมาหรือว่าน้องสุนัขนะคะที่ให้เหมาะกับโบนี่จะต้องเลี้ยงแบบไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กหรือว่ามีนิสัยใจคอของสุนัขหรือว่าน้องหมานี่แบบใดนะคะที่จะเหมาะกับนิสัยแบบโบอย่างเช่นโบน่ารักขี้เล่น <laughs> แหมอะไรจะขนาดนั้นเนี่ยเอาเป็นว่านะคะ BOSHOWGO สัปดาห์นี้นะคะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะมาที่งาน The Dog Show 2011 นะคะที่แฟรี่พลาซ่ากันดีกว่านะคะเชื่อว่างานนี้นะคะต้องให้คำตอบกับโบได้อย่างแน่นอนลุยกันเลยค่ะไปเลย หมาเยอะแยะเลย โอ้โหเดินเข้ามานะคะในงานเนี่ยน้องหมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ว่าได้เห็นตัวนี้นี่น่ารักจังเลยเดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึงอุ้ยมองนะ พี่คะ ขออนุญาต คุยกับพี่ได้ไหมคะได้ใช่ไหมคะ ดุไหมคะพี่
เป็นบางครั้ง
เป็นบางครั้งเหรอคะ
อยู่ที่ดูไม่อยู่อยู่ที่คนเลี้ยงอะครับ
เหรอคะ โทษนะคะพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อตุ๊กครับ
พี่ตุ๊กคะน้องหมาตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ยคะ
ชื่อนำโชคครับ
ชื่อนำโชคพี่ตุ๊กหานำโชคที่พี่ตุ๊ก ดูแลเนี่ยดูแลมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ตัวนี้ เข้าปีที่4แล้วครับ
4 ปีแล้ว พี่ตุ๊กเลี้ยงตั้งแต่เขายังเด็กๆหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับผม
เด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ครับตัวนี้บีดขึ้นมาเองครับ
หรอ
ครับผม
พี่ตุ๊กขาเผอิญว่าเนี่ยโบเห็นน้องหมาเยอะแยะเลยโบอยากจะเลี้ยงหมาแต่ทีนี้โบยังไม่รู้ว่านิสัยใจคอของหมาแต่ละพันธุ์หรือว่าแต่ละประเภทเนี่ยมีนิสัยยังไงบ้างอยากจะรู้จังว่า นำโชคตัวนี้มีความน่ารักไงบ้างเอ่ย
ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหมาของไทยเราบางแก้ว
บางแก้วหมาไทย
ครับผมหมาไทยเราเองแล้วก็
อย่างนี้ก็ฟังภาษาไทยออกแน่นอนใช่ไหมคะฟังรู้เรื่อง
แน่นอนครับ <laughs> แน่นอน
โอ้ความน่ารักของเขามียังไงบ้างคะ
ความน่ารักของเขาก็คือเขาจะรักเจ้าของนะครับรักเจ้าของแล้วก็เป็นเหมือนนิสัยเหมือนคนไทยเราเอง
อืม
มีทั้งเกเรมีทั้งดื้อมีทั้ง ขี้โกงทุกอย่าง <laughs> ขี้อ้อนทุกอย่างรวมอยู่ในตัวเขาเหมือนนิสัยคนไทยครับ
เหรอคะ
ครับผม
พี่มีบางตอนบางเรื่องอะไรเงี้ยเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่ามีตัวอย่างแบบว่าแบบไหนที่
คือบางทีเขางอนเรา เขาก็ไม่ยอมกินข้าว
งอน
เวลาเราดุเขา
งอนแบบไม่กินข้าวเลยเหรอ
ไม่ยอมกินข้าวกินปลาแบบทำเป็น หน้าตาเสื่องซึมวิ่งไปหลบอยู่เราเรียกก็ทำเป็นไม่สนใจอะไรประมาณนี้
เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยมีงอนด้วยเหรอคะ
มี มีครับ
แต่ก็ดุเป็นบางครั้งใช่ไหม
เขาจะดุสำหรับคนแปลกหน้า
อ้าวละสิ คน
ไม่ใช่แต่ว่าในคือบางแก้วในสนามประกวดเนี่ยถามว่า ต้องอยู่ที่คนควบคุมด้วย จะคุมเขาได้ขนาดไหน
ค่ะ
ลองจับดูก็ได้ครับเดี๋ยวผมจับให้จับได้ครับจับได้ครับ
จับได้ใช่ไหมคะ
นำโชคดีมากลูกดีมากเก่งมาก
นำโชคอุ้ย
เก่งมากครับเนี่ยครับเวลานั้นเราก็
ต้องมีคำชมด้วย
ต้องชมเขาด้วยเวลานั้นเราสิ่งไหนที่เขาทำถูกทำไม่ถูกอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องมีหมักเหมือนกัน
เลี้ยงยากไหมคะพี่ตุ๊ก
ถามสำหรับบางแก้วผมแนะนำสำหรับคนเลี้ยงก็คือ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเลี้ยงได้หมด
ค่ะ
เพราะนั้นคนเลี้ยงบางแก้วเนี่ยต้องศึกษาเขานิดนึงไม่ใช่พอเห็นลูกหมาคือเล็กๆเนี่ยบางแก้วเนี่ย ถ้าตัวเล็กๆเนี่ยบางทีจะเหมือนหมาพวกเซนต์เบอร์นาร์ดลูกคือขนเขาจะฟูฟ่องอะไรเงี้ยจะสวยงามมากแต่ว่าพอโตขึ้นแล้วถ้าเราไม่ศึกษานิสัยใจคอเขาเนี่ยเลี้ยงค่อนข้างตามใจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นหมาที่พ่อแม่เขาค่อนข้างที่จะเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างดุ
ค่ะ
ก็จะค่อนข้างควบคุมเขายากหน่อยนึง เพราะนั้นต้องอยู่ที่ความเข้าใจของเขาด้วยคือก่อนที่จะแนะนำคือก่อนที่คนจะเลี้ยงบางแก้วถ้าไม่คนไม่เคยเลี้ยงเลยเนี่ยควรจะศึกษาสักนิดหนึ่งก่อนว่าลักษณะของพันธุ์เขาเป็นยังไงนิสัยใจคอเขาเป็นยังไง
อืม
คือมันจะไม่ประเภทแบบเหมือนหมาสายพันธุ์ต่างประเทศที่ว่าเขาทำมาแล้วนิ่งแล้วอะไรประมาณเนี้ยคือบางอย่างพวกร็อตไวเลอร์เนี่ย
ค่ะ
ครับเขาทำมาเพื่อการอารักขา
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับแต่บางแก้วมันไม่ใช่มันเป็นหมาสายพันธุ์พื้นเมืองเพราะนั้นในสายเลือดเขายังไม่นิ่ง มันก็อยู่ในระหว่างการปรับปรุงพันธุ์อยู่ครับตอนนี้ครับเท่านั้นเองฮะ
โอเคยังไงต้องศึกษาก่อนว่าจะเลี้ยงหมาพันธุ์บางแก้วเนี่ย
ครับผมไม่แนะนำครับไม่แนะนำสำหรับมือใหม่
ค่ะ
แต่ถ้าอยากจะเลี้ยงก็ควรศึกษานิดนึง
งั้นต้องขอไปศึกษาก่อนละกันนะคะขอบคุณพี่ตุ๊กมากๆเลยนะคะบ๊ายบายนำโชคขอให้นำโชคต่อไปนะคะผมบ๊ายบาย
<laughs> ครับผมศึกษา
จับได้นะคะดูหน้าตามัน
จับได้ครับ ถ้า
สนุกสนานและเบิกบานใจ อยู่ที่ใดเราไปทุกเส้นทาง ไม่ว่าใครทำอะไรอยู่ก็ตามในแค่ไหนขอตามไปดู
พร้อมกันนะ พร้อมกันนะ พร้อมเดินร่วมทาง ให้ขึ้นไปพร้อมกันกับเรา พร้อมกันไหม พร้อมกันไหม พร้อมกันหรือเปล่า พร้อมแล้วเราจะพาคุณไป
ไม่มีทุกข์มีแต่สุขใจ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะโบว่านะคะ เข้ามาสัมภาษณ์น้องหมาที่กลางสนามประกวดดีกว่านะคะเห็นพี่คนนี้อยู่สวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะ
ปล่อยทิ้งไป อะไรที่ทุกข์ตรง เปิดมาดูรายการที่น่าชม
พี่อะไรเอ่ยพี่ชื่ออะไรคะ
เอสครับเอส
สุขหัวใจ
พี่เพชร
เอส
กับ
พี่เพชร
เอสอ
BOSHOWGO
เอสพี่เอสนะคะพี่เอสค่ะน้องหมาพี่เอสชื่ออะไรคะเนี่ย
อ่าง ชื่อคิงคองครับ
คิงคองว้าวคิงคองนี่สายพันธุ์อะไรคะเนี่ยพี่เอส
โลกจะสดใส
ปอมเมอเรเนียนฮะ
ไปกับโบ
ปอมเมอเรเนียน
ครับ
โชโก
กี่เดือนแล้วคะกี่ขวบแล้วคะเนี่ย
อันนี้อายุประมาณ7 เดือน
7 เดือนนะคะ7 เดือนพี่เอสคะในการดูแล น้องคิงคองเนี่ยดูแลยากไหมคะเนี่ย
ก็หมั่นแปรงขนแค่นั้นเองฮะทำความสะอาดเขาทุกวัน
ต้องหมั่นแปรงผม ต้องทำค่ะทุกวันต้องพาอาบน้ำทุกวันเลยเหรอคะนี่
อ๋อไม่ฮะแค่ทำความสะอาด
ทำความสะอาดอ๋อ
แปรงขน
อ๋อเหรอเพราะเอิญว่าโบกำลังคิดว่าโบอยากจะเลี้ยงแบบว่าสุนัขหรืออะไรอย่างเงี้ยสักตัวแต่ว่ายังไม่รู้เลยว่านิสัยใจคอแบบว่าของสุนัขแต่ละตัวมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยโบก็อยากจะศึกษาอยากรู้ว่าเจ้าปอมโดยนิสัยแล้วมันน่ารักยังไงบ้างเลย
ปอมนี่จะเป็นสุนัขขี้เล่นนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็รักเจ้าของ
รักเจ้าของอ้อนเก่งอ้อนเก่ง
อ้อนเก่ง <laughs> ใครเห็นใครก็อยากอุ้มครับขนเยอะ
ใช่ค่ะขออุ้มได้ไหมคะมาอุ้มอุ้มอุ้มมาเฮ้ย
เอาได้ครับผม
<laughs>
บอก
กัดไหมคะพี่
เอาไม่ฮะ
ไม่กัดนะ
ครับ
ไม่กัดนะคะโอเคครับสวัสดีครับคิงคอง พี่คะแล้วแบบเวลาเลี้ยงอยู่มันแบบเป็นหมาที่แบบชอบโวยวายหรือเห่าอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
มันจะถ้าไม่เห็นเจ้าของอะครับจะมีบ้างฮะแต่ว่าถ้าเราหัดตั้งแต่เล็กเนี่ยไม่ให้มีเขาติดเจ้าของเกินไปก็จะไม่มีปัญหา
อ๋อ
บางคนจะเลี้ยงอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเงี้ยและ
อ๋อ อืม
วันไหนไม่อยู่ก็จะมีนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ต้องรู้จักให้เขารู้จักที่ที่อยู่ของเขาอะไรเงี้ยฮะ
อืมเลี้ยงยากไหมคะ
เอาไม่ยากครับแค่มีเวลาให้เขาวันละสัก20
ไม่ยาก
นาทีเพื่อแปรงขนเพราะว่าถ้าสมมติเราทิ้งเขานานๆเนี่ยขนเขาจะติดกันแล้วเราจะไม่สวยแล้วแย่เลยอะไรเงี้ย
แล้วทำไมพี่เอสถึงเรียก เลือกที่จะเลี้ยงปอมเมอเรเนียนนะคะ
พื้นที่น้อย
พื้นที่น้อยอ๋อ
ครับ พกพาสะดวก
พกพาสะดวก
<laughs> เอาไปไหนง่ายครับวันนี้มาจากเชียงใหม่ยังสบายสบาย
นี่เหมือนกระเป๋าหรือเปล่าคะเนี่ย พกพาสะดวกมาจากไหนนะคะ
เชียงใหม่ครับ
มาจากเชียงใหม่อ๋อสวัสดีค่ะเจ้า <laughs> เฮ้ยมาไกลด้วยมาถึง
ครับสวัสดีครับ ครับมาถึงเมื่อคืนฮะ
อ๋อเหรอคะนี่ก็เป็นอ๋อน้องหมามาจากเชียงใหม่นี่ก็เป็นหมาเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
สวัสดีจ้าคิงคองเจ้า
แต่เจ้าของ เพื่อนกันก็อยู่แถวนี้นะที่เขา
อ๋อ
แม่เขาอยู่ที่ขอนแก่นเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะอันนี้คุณแม่อยู่ขอนแก่นเหรอคะนี่เป็นคนแบบว่าเชื้อสายหลายจังหวัดนะเนี่ย
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ยังไงเนี่ย
พอดีไปฝึกอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วก็ประกวดฮะ
เหรอคะฝึกไม่ยาก
ก็ไม่ยากครับมันเขาฉลาดอะปอม
เขาฉลาด เอาถ้าพี่เจอปอมแบบว่าไม่ฉลาดทำไง <laughs>
มันจะดื้อคือเขาจะซนนิดหน่อยครับแต่ว่า
จะเป็นสายพันธุ์เขาอยู่หรอเนาะเขาอย่างงี้
ใช่ใช่ฮะร่าเริง
น่าเลย
ครับ
โอเคยังไงเนี่ยเดี๋ยวไม่รบกวนพี่เอสให้ฝึกน้องคิงคองต่อแล้วกันนะคะเดี๋ยวโบเข้าไปดูตัวอื่นบ้างว่ามีพันธุ์อะไรที่น่าสนใจบ้างขอบคุณพี่เอสมากเลยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายคิงคอง
อ๋อครับผมครับผม
โยโยโย
ไม่มีทุกข์มีแต่สุขใจ ปล่อยทิ้งไปอะไรที่ถูกตรง เปิดมาดูรายการที่น่าชม สุขหัวใจกับ BOSHOWGO สุขหัวใจกับ BOSHOWGO
โลกจะสดใส ไปกับ BOSHOWGO
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะโบก็มาอยู่กับ สุนัข1,000นะคะที่เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นพันธุ์ที่ยอดฮิตมากๆเลยนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะต้อง
ค่ะ
สวัสดีก่อนนะคะกับเจ้าของนะคะสวัสดีค่ะพี่อะไรคะ
พี่อ๋อค่ะ
พี่อ๋อนะคะพี่อ๋อค่ะพี่อ๋อมาจากจังหวัดอะไรคะเนี่ย
ค่ะค่ะ คือมาจากกรุงเทพอะค่ะ
มาจากกรุงเทพเลยมางานนี้ขอเรียนถามนิดนึงนะคะพี่อ๋อค่ะน้องหมาตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อโอโม่ค่ะ
ชื่อโอโม
โอโม่
โอโมนะคะ
โอโม่เป็น ไทยแลนด์แชมป์
เป็นแชมป์ด้วย
ประกวดจบเป็นไทยแลนด์แชมป์ใช่ค่ะ
เฮ้ยนี่เป็นแชมป์อะไรเหรอสวัสดีค่ะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะเนี่ย
ค่ะค่ะ เออผู้หญิงค่ะผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงนะคะอ๋อ น้องโอโม น้องโอโมนี่พี่อ๋อค่ะอย่างนี้เขาเรียกว่าสายพันธุ์อะไรคะเนี่ย
เป็นสุนัขพันธุ์บีเกิลค่ะ
บิ๊กเกิลพี่อ๋อค่ะเดี๋ยวโบรู้สึกว่าหน้าตามันคุ้นๆเหมือนกับเป็นแบบพระเอกภาพยนตร์เรื่องอันเดอร์ด็อกหรือเปล่าคะ
Cat and Dog ค่ะ
อ้าวเหรอ คะ
Cat and Dog Underdog ด้วยหรือเปล่าคะ
แมว ใช่พี่
เออค่ะค่ะค่ะ
อุ้ยนี่แบบว่าเป็นแบบเขากำลังยอดฮิตเพราะว่าเขาเป็นพระเอกหนังด้วยนะคะอุ้ย บิ๊กเกิลพี่อ๋อคะ
บีเกิลบีเกิล
อยากจะรู้จังเลยว่าบิ๊กเกิลเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงยากไหมคะ
เลี้ยงง่ายค่ะ
เลี้ยงง่ายเหรอ
ค่ะใช่แล้วก็เป็นสุนัขที่แข็งแรง
แข็งแรงเฮ้ยตัวเล็กๆเท่านี้เองนะ
แข็งแรงมากแล้วก็แข็งแรงค่ะแข็งแรงเป็นสุนัขที่แข็งแรงเป็นสุนัขที่เราถ้าเอาไว้เลี้ยงเล่นนะคะแต่ว่าแข็งแรงคือหมายถึงว่าไม่เป็นโรคภัย
ค่ะ อ๋ออุ๊ย
แล้วก็ไม่เจ็บป่วย
อุ๊ยเลี้ยงง่ายสิเนี่ย
ค่ะเลี้ยงง่ายมากเลี้ยงง่ายมาก
มีความน่ารักหรือว่าความประทับใจของพันธุ์บิ๊กเกิลยังไงบ้างคะพี่อ๋อคะเผื่อว่า
ก็ เอ อ
โบสนใจอยากจะเลี้ยง
ค่ะค่ะก็พี่ดูใน Cat and Dog นั่นแหละ
เอ้ย <laughs> นี่เพราะว่าพี่อ๋อดูภาพยนตร์เรื่อง
<laughs>
Cat and Dog ก็เลยนำมาเลี้ยง
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วประกอบกับว่าเออเราชอบมันด้วยไซส์มันเป็นสุนัขไซส์กลาง
ขนาดนี้เลย
ค่ะค่ะขนาดเนี้ยคือโตเต็มที่แล้วโตเต็มที่แล้ว
มันจะไม่โตไปกว่านี้ โตเต็มที่แล้วเหรอคะ
คือ standard ของบีเกิลมันอยู่ที่13 ถึง 16นิ้ว
อ๋อ
ค่ะ standard ของมัน13 ถึง 16
โบอยากจะรู้ที่มาจังเลยว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ของ ต่างประเทศมาจากไหนคะเนี่ย
สุนัขสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ของประเทศอังกฤษ
อังกฤษหมาผู้ดี
แต่ว่า ใช่ค่ะแต่ว่าอเมริกาเอามาพัฒนาสายพันธุ์
อืม
สุนัขเกือบทุกสายพันธุ์นะคะจะพัฒนาจากอเมริกา
ว้าว เป็นหมาผู้ดีอังกฤษด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ที่เลี้ยงยากสอนยากไหมคะเวลาบอกให้ทำนั่นทำนี่อย่างเงี้ย
มันขึ้นอยู่ที่การฝึกอะค่ะแต่ลักษณะฝึกประกวดเนี่ยจะไม่ค่อยให้นั่ง
เหรอ ไม่ให้นั่งให้ยืนอย่างเดียว
ไม่ให้นั่งให้ยืนอย่างเดียวยืนเพื่อโชว์สรีระโชว์ความสวยงามแล้วก็โชว์
อ๋อ
ความเป็นสายพันธุ์ของบีเกิลื
อ ม
ลักษณะที่ว่าถ้าเราจะฝึกแบบว่าอย่างที่นั่งหมอบคอยก็ฝึกได้แต่ว่าของพี่เนี่ยจะถนัดทาง
อืม ให้
เพื่อประกวดเพื่อความสวยงาม
ให้ยืน อ๋อ ว้าวเลี้ยงไม่ยากใช่ไหมคะ
ไม่ยากค่ะไม่ยากค่ะ
มีไม่มีอะไรยากเลยเรื่องขนเรื่องขนดูแลสบายสบาย
ขนก็ดูแลง่ายค่ะมันเพราะว่ามันเป็นสุนัขขนสั้น
อืม
ขนแล้วก็ขนจะไม่ค่อยร่วงมากก็ร่วงมีบ้างที่มันร่วงแต่ไม่มาก
ค่ะ อืมโมนึกว่าแบบเวลาเรียกแล้วจะไม่มาสิเพราะว่าหูมันยาวหูยานเฮ้ย <laughs> ได้ยินอยู่นะ
<laughs> มันได้ยินค่ะมันได้ยิน
<laughs> เอาละค่ะยังไงขอบคุณพี่อ๋อมากๆเลยนะคะแต่ว่าโอเห็นกองทัพข้างหลังน่ารักมากๆเลย
ค่ะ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 
วันนี้ขนมาประกวดด้วยใช่ไหมคะพี่อ๋อยังไงก็ขอให้โกยรางวัลกลับไปด้วยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะมาประกวด ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่าโบต้องขอนึก choice ก่อนบีเกิลจะเป็นหนึ่งพันธุ์ที่โบอยากจะเลี้ยงไหมนะแต่เลี้ยงง่ายก็น่าโอเคนะ
อ่ะถ้าเรียนก็บอกพี่ได้นะคะ
จริงนะคะ
ค่ะ
โอ้ยขอบคุณพี่อ๋อมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายโอโม
พร้อมกันนะ พร้อมกันนะพร้อมเดินร่วมทาง
เฮ้ย สวัสดีค่ะ
ให้ขึ้นไปพร้อมกันกับเรา พร้อมกันไหม พร้อมกันไหม พร้อมกันหรือเปล่า พร้อมแล้วเราจะพาคุณไป
ไม่มีทุกข์มีแต่สุขใจ ปล่อยทิ้งไปอะไรที่ถูกตรง เปิดมาดูรายการที่น่าชม สุขหัวใจกับ BOSHOWGO สุขหัวใจกับ BOSHOWGO
โลกจะสดใส ไปกับ BOSHOWGO
คุณผู้ชมค่ะ อยากจะบอกว่านะคะ มาถึงสุนัขตัวนี้น้องหมาตัวนี้นะคะ โบชอบมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นสุนัขพันธุ์ชิสุ คนน่ารักมากเลย <laughs> แต่ก่อนอื่นสวัสดีเจ้าของก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อะไรคะเนี่ย
ชื่อเอ็มครับ
พี่เอ็มมาจากจังหวัดอะไรคะ
ครับ มาจากจังหวัดแพร่ครับ
มาจากแพร่เลยนะคะ โอ้ว้าวพระเจ้าจอร์จมาไกลมากเลยนะคะ พี่เอ็มค่ะ สุนัขตัวนี้น้องหมาตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อเรเชลครับ
เรเชลอุ้ยเขาได้ยินเรียกชื่อแล้วเขาหันขึ้นมาเลยเรเชลตอนนี้อายุกี่ขวบแล้วคะ
ครับ ตอนนี้อายุ4 เดือนครึ่งครับ
4 เดือนครึ่ง
ครึ่งครับ
4 เดือนเท่านั้นเอง
ยังอยู่ในวัยเด็กอยู่อะครับ อยู่ในรุ่น baby วันนี้เอามาลงในรุ่น baby อายุ3 ถึง 6 เดือน
อ๋อ baby พี่เอ็มค่ะคือถ้าเกิดว่าโบอยากจะถามค่ะว่าถ้าเกิดโบอยากจะเลี้ยงชิสุเนี่ยอยากจะรู้ความง่ายแล้วก็ความยากหรือว่าความชอบในการเลี้ยงเราควรจะต้องยังไงก่อนคะเริ่มต้น
ชิสุเนี่ยเป็นสุนัขสายพันธุ์อยู่ในกลุ่ม toy group นะครับ เป็นสุนัขที่เหมาะกับการเลี้ยงเล่น เลี้ยงไว้ดูเล่น
เลี้ยงเล่น
เลี้ยงไว้เป็นเพื่อน
ไปดูเล่น
อยู่ในกลุ่ม toy เรียกว่ากลุ่มหมาตุ๊กตานิสัยของเขาจะเป็นหมาร่าเริงขี้เล่นขี้ประจบ
อืม อืม
ก็แบบว่าก็มีความเย่อหยิ่งในตัวเหมือนสุนัขสิงโตอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่วันนี้มันเหมือนสิงโตมากนะคะ
ก็มาต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนนะครับแถวทิเบตอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า นี่ต้นกำเนิดของชิสุมาจาก
ประเทศจีน
ทิเบตมาจากจีนเลยเหรอคะอ๋อเขาก็เลยมีท่าทางเหมือนแบบว่าสิงโตอย่างนั้นเลย
ครับ มีลักษณะคล้ายสิงโต
ใช่
ครับ
เนาะท่าทางเหมือนจะเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ
ครับ
เลี้ยงความน่ารักของชิสุนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ความน่ารักความน่ารักของชิสุมันจะเป็น เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเอาไปทำคน
เอา เอาไปลำขนแล้วเอาไปลำขนแล้วโอเคค่ะ
ครับ
มันเป็นยังไงคะ
ความน่ารักของมันอยู่ที่ว่าเสน่ห์ที่ขนยาวผิวสวย หน้าตาเหมือนตุ๊กตาเลยอะครับเวลาวิ่งในสนามเนี่ยเราจะเห็นชิสุเนี่ยดูสง่าดูสวยดูโดดเด่นจากสุนัขสายพันธุ์อื่นตรงที่ขนสวยขนสีขาว
เหมาะ
พริ้วเวลาพริ้ววิ่งวิ่งวิ่งเหมือนเรือครับ
เหมาะ วิ่งเหมือนเรือ
เวลาชิสุวิ่งจะวิ่งลักษณะจะวิ่งเหมือนเรือเรือที่กำลังวิ่งอยู่อะ
อ๋อ อุ้ยถ้าเกิดว่าชอบที่อยากจะเลี้ยงหมาไว้เป็นเพื่อนเอาไว้มาเล่นด้วยอย่างเงี้ยต้องชิสุเลยใช่ไหมคะ
ก็แนะนำพันธุ์ชิสุครับแต่ต้องมีเวลาดูแลขนหน่อยนึงนะครับเอาเป็นว่าวันละชั่วโมงไอ้ครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงนึงเอาไว้แปรงขนกับล้างหน้ามัน
แค่เวลาดูแลตัวเองเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะพอแล้วยังต้องดูแลชิสุด้วยแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าใจรักจริงๆก็
เลี้ยงไว้ตัวสองตัวก็ไม่เหนื่อยครับแต่ถ้าเลี้ยงไปเยอะจะเหนื่อยครับ
ตัวสองตัวก็ไม่เหนื่อยนะคะ
ครับ
โอเคค่ะยังไงต้องขอขอบคุณพี่เอ็มมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวไปคิดก่อนนะคะว่าจะเลี้ยงชิสุดีไหม
ครับ
อุ้ยคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะโบเจออีกหนึ่งประเภทนะคะที่น่าสนใจอุ้ย สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ต้นครับ
พี่ต้นเหรอคะพี่ต้นคะ น้องหมาตัวนี้ชื่ออะไรคะ
มิสเตอร์บราวน์ครับ
มิสเตอร์บราวน์โอ้โหชื่อก็บอกเลยนะคะว่า เหมาะกับชื่อเขามากๆเลยเพราะว่าเขามาเป็นสีน้ำตาลเลยใช่ไหมคะพี่ต้น
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เราเรียกสี
ต้อง
copper
สี copper
ครับ
อ๋อพี่ต้นคะตัวน้องมิสเตอร์บราวน์เนี่ยเขาเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ
อือฮึ อันนี้ให้ไซบีเรียนฮัสกี้ครับ
ไซบีเรียนฮั ฮัสกี้
ครับ
โบเคยเห็นในทีวีใช่ไหมพี่พันธุ์นี้ที่เขาบอกว่า
ใช่ฮะใช่
ลากแบบลากสกีหรือว่าที่อยู่ในแบบว่ามีหิมะอะไรอย่างเงี้ยแล้วลาก
อ่าใช่ครับใช่
แล้วเขาแข็งแรงมากนะแล้วก็
พวกนี้แข็งแรงมากครับ
ความอดทนด้วยเห็นในหนังมันจริงไหมคะ
ใช่ครับ จริงครับโคตรอึดเลยครับ
คนอื่นโอ้ย <laughs> สงสัยจะจริงคนอื่นเลย
ครับครับ
พี่มีแบบช็อตอะไรที่แบบเล่าให้ฟังไหมคะว่ามันอึดขนาดไหนที่พี่เห็นว่าเชื่อสายตาได้
คือพวกนี้มันเป็นพวกที่แบบไม่รู้จักเหนื่อยอะครับ ก็คือแบบ
กินข้าวไหมอะ
กินฮะแต่ว่าแบบเวลาลักษณะการ activity ของเขาอะ
อ่ะฮะ
เวลาเขาวิ่งเขาอะไรเหมือนแบบเขาบ้าเขาลืมตายไปเลย
ลืมตายไปเลยเหรอ
คือเขาคือพวกนี้เขาจะเป็นสุนัขที่ปอดใหญ่อะครับ
ค่ะ
เห็นตัวเล็กๆเนี่ยแต่ปอดเขาจะใหญ่มาก
ค่ะ
อย่าง
อืม
อย่างตัวนี้เองเนี่ย เขาประกวดอยู่ในอเมริกาในแคนาดา แล้วก็มาเมืองไทย
โอ้ ตัวนี้ไปอเมริกา
ใช่ครับ ตัวนี้เอาเข้ามาจากอเมริกาครับ
ไปแคนาดามาแล้วด้วย
ก็เป็น American Canadian Champion นะครับ
โอ้โห เฮ้ยนี่ไปรอบแทบจะรอบโลกแล้วนะเนี่ย
ครับสำหรับการประกวดสุนัขของเราในวันนี้นะครับเราจะ
ตัวนี้
ไปต่างประเทศ
เริ่มในเวลา
เยอะครับ
มา
14
ใช่ครับ
อ๋อ
นาฬิกาตรงนะครับ
พี่คะพี่สบาวนี้เดินทางไปมาหลายๆที่นี่ไปประกวดมาหรือเปล่าก่อน
เราจะเริ่มพร้อมกันทั้งสองสนามในสนามแรกนะครับหรือว่า
ใช่ครับ
ไปประกวดมา
สนามที่
ไปประกวดแล้วก็จบแชมเปี้ยนที่ต่างประเทศมาครับ
1 ซึ่งอยู่ติดกับ
โอ้โห
เวทีนั้นนะครับ
เฮ้ยพี่คะเลี้ยงยากไหมคะเนี่ยพี่ต้น
จะเป็นการประกวดสุนัขประจำชาติสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานนะครับ
คือพวกนี้จริงๆเลี้ยงไม่ยากครับแต่ว่าการดูแล
ส่วนในสนามที่ 2นั้นเราจะเริ่มทำการประกวดสุนัขในกลุ่ม
เรื่อง condition เรื่องขนเงี้ยค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะ
ยาก
ว่าเขาเป็น double coat นะครับ
Terrier Group นะครับ สุนัขทุกๆสายพันธุ์
อืม
คือขนชั้นในเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆสำลี
นะครับสุนัข Terrier ทุกๆสายพันธุ์
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามันเขาเรียกอะไรล่ะ
นะครับในสนามที่ 2 นั้นจะเริ่มในเวลา 14 นาฬิกาตรงเช่นเดียวกันนะครับ
ถ้าเกิดว่าเรา ดูแลไม่ดีเนี่ยขนชั้นในเนี่ยจะหลุดออกหมด
ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับคือใน
อุ้ย
แล้วมันก็จะเป็นคล้ายๆกับ
เวลา 14 นาฬิกาตรงนั้น
หมา
เราจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับโดยท่านรองผู้ว่าราชการ
ที่เกิดในเมืองไทยอะครับที่ว่า ไม่ค่อยจะมีขนชั้นใน มันต้องเป็น double coat
จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ครับ
ซึ่งในวันนี้ท่านได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธี
ไม่น่าล่ะเพราะโบสงสัยอยู่เลยว่า เขาเป็น หมาเมืองหนาวอะว่างั้นเถอะเขาเกิดอยู่ที่เมืองที่มีทั้งสกีอะไรว่าทั้ง
ให้กับเรานะครับในวันนี้ โอกาสนี้จึง
ใช่ครับ
หิมะอะไรต่างๆนานา
ขอเรียนประชาสัมพันธ์ไปยังท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
เขาต้องแบบพอมาเมืองไทยมันค่อนข้างร้อนอะมันต้อง
หากได้
ใช่
ดูแลยากพอสมควร
ยินเสียง
คือ
ต้องเปิดแอร์ใช่ไหม
ประชาสัมพันธ์นี้
คนเลี้ยงส่วนใหญ่นี่จะเลี้ยงห้องแอร์อยู่แล้วครับ
ก็ขอได้โปรดทราบนะครับว่าในเวลา
ใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ
14 นาฬิกาตรงนะครับ
อย่างนี้พี่ต้นก็ต้องเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนให้
เราจะเริ่มทำการ
อ๋อพวก
เขาอยู่
ประกวดสุนัขกันนะครับ
นี้เขาอยู่ 24 ชั่วโมงอยู่แล้วครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับก็มีแต่ช่วงออกกำลังกายครับที่ออกมาวิ่งข้างนอกแต่การดำรงชีวิตเขาก็คืออยู่ข้างในอะครับ
แสดงว่าถ้าเกิดเลี้ยง หมาพันธุ์นี้จะต้องเปิดแอร์ด้วยเพื่อความ
คือ
สุขของเขาด้วยแหละ
ใช่ครับเขาจะสบายตัวครับ
ค่ะ
เขาจะสบายตัว
เลี้ยงยากไหมคะ
ไม่ยากครับพวกนี้เลี้ยงง่าย
มีอะไรที่พี่ต้นแบบชอบสุนัขพันธุ์นี้ทำไมถึงแบบนำมาเลี้ยงมีอะไรชอบส่วนตัวมีความน่ารักยังไงบ้างอะเผื่อว่าโบอยากจะเลี้ยงบ้างจะไหวไหม
คือ อ๋อ คือความน่ารักส่วนตัวเขาจะ เรียกไงดีอะเหมือนคนหยิ่งอะ
ยิง
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ชอบใจใครไม่สนใจใครเนี่ย